Production ใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามไดนาตี้นะฮะ
ใช่ครับบางเลน
ไอ
เช้ามาก
ก็คือวันนี้เรามีของมานำเสนอครับวันนี้จะเป็นการมาทดลองของพวกผมเองเนี่ยว่าตอนนี้มี product ใหม่ของทาง Titleist นะครับ เป็นลูกกอล์ฟนะครับผม
ครับ
ตอนนี้จะเป็นรุ่นที่ออกใหม่ก็คือกล่องใหม่ใช้ได้เลย Pro v1 กับ Pro v1x Pro v1 กับ Pro v1x เห็นว่าแค่ packaging ก็ดูเฉี่ยวอะนะ มันดูแบบว่าดูเรียบหรู แล้วก็มีเทคโนโลยีบางอย่างเดี๋ยวเราจะให้
ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
โปรผู้เชี่ยวชาญทาง Titleist มา
ใช่
ซึ่งวันนี้มีเชิญมาอยู่สองท่านนะครับผมสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมแท่นจาก Titleist นะครับ ใช่ครับ
แนะนำหน่อยครับ
ก็
แนะนำ product อันนี้หน่อย
product ใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือ
ครับ
product ใหม่ของเรา 2025 เป็น Pro V1 ครับ
อ่า
ตัวนี้
อ่า
ลูกนุ่มกว่าเดิม
อืม
spin long game ต่ำกว่าเดิม แต่ spin ข้างกรีนก็ยังสูงเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ตัวนี้
แล้วอีกสองแพ็กเกจนี้คือยังไง
แพ็กเกจนี้คือตัวนี้Pro V1x 2025 spin สูงเหมือนเดิมครับ เป็นตัว Pro V1x spin จะสูงกว่า Pro V1
อ่า
flight จะสูงกว่า Pro V1
อืม
แต่ spin ข้างกรีนก็ยังพอๆกันกับ Pro V1 นะครับ แต่ลูก firm กว่า Pro V1 แน่นอนครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับตัว Pro V1 ลูก firm กว่า Pro V1 ครับ
ผมตี X ไม่ค่อยนะเดี๋ยวลอง product ใหม่ก่อนดีกว่า
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ product ที่เพิ่มเข้ามา
อืม
เพิ่มเข้ามาตั้งแต่ปีแล้วตั้งแต่เมื่อ 2 ปีแล้วก็คือ
อ่า
Pro V1x Left Dash
อืม
ตัวนี้ก็คือ launch จะสูงกว่า Pro V1 แต่ก็ยังต่ำกว่า Pro V1x แต่ความ
อืม
firm ของลูก firm ที่สุด และ spin ก็ยังต่ำกว่า
อืม
Pro V1 ด้วยครับ ตัวนี้
โอ้ดูเหมือนมัน
ใช่
mix กันเลยนะ
ใช่เหมือนมัน mix กันเลยครับ ใช่
<laughs> อย่างนี้ต้องไปลอง
ถ้าคนชอบลูก firm ๆตัวนี้เลยใช่
งั้นเดี๋ยวผมต้องลองทุกรุ่นแล้ววันนี้
ต้องลองทุกรุ่นครับต้องลองทุกรุ่นแน่นอนครับพี่
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวไปเจอในสนามครับพี่
ได้ครับ ได้ครับ เจอในสนามนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณการครับ
อันนี้โปรบีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นเกียรติมากครับมาตีด้วยนะครับ
วันนี้ ครับ วันนี้ได้ลองลูกรุ่นใหม่ครับโฟวัน
ไอ ผมได้มาแล้วผม
ได้ไปแล้วเหรอครับ คุณการโอ้เยี่ยมเลยครับ
ได้มาแล้วครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ต้องลองดูว่าเราจะเหมาะกับแบบไหนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ได้อาวุธแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ นี่ครับ
ยังไงทำสัญลักษณ์ยังไง
ทำสัญลักษณ์ อย่างนี้
อ๋อก็คือแบบลองหลายตัวเลย
ใช่เพราะว่าทุกคนใช้เหมือนกันหมด เดี๋ยวงงครับ
อ๋อครับครับครับ
เดี๋ยวลูกไกลสุดอาจจะเป็นลูกผมอะไรเงี้ย
ไกล tee off ไปนิดนึง
ไกลหมุดแดงไปหน่อยนึง
<laughs> ผมขีดเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราจะเริ่มด้วย Pro V1 ก่อนนะครับผม ของที่คุ้นมือกันอยู่ <laughs> คุ้นมือแบบว่า <laughs> ตี
ดีแล้วดีเลย
เอ้ย
อันนี้ตอนนี้ดีหมดแล้ว ดีหมดแล้วแล้วผมใหม่
ผ่านหลุมแรกนะครับกับ Pro V1 นะครับผมก็ Feeling เอาตามความรู้สึกผมนะ เพราะปกติก็ใช้ Pro V1 อยู่แล้ว แต่Pro V1 ใหม่ ผมว่า มันได้ระยะมากกว่า นิดหน่อยนะฮะ ซึ่งผมชอบนะ ระยะมันเพิ่มขึ้นมานิดนึงไม่กี่หลาแต่รู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้น แล้วก็ feeling ก็เวลาเข้าบอลก็อาจจะไม่ต่างเท่าไหร่ ก็มันมีความแบบ Impact โดนเต็มๆอะผมมีความรู้สึกส่วนตัวผมนะ มันนุ่มแล้วก็มันเขาเรียกว่าระยะมันดีขึ้นจริง สำหรับ Pro V1 นะครับผม อ๋อ หลุม2มาเสิร์ฟมากับ Pro V1 ใหม่ครับ soft ๆนุ่มมือเลย อ๋อแล้วจ้ะ
สปริงเกิน
<laughs> โปรพัด Pro V1 ครับ แบบ soft
แอนทอม ลงมาเลย
ลง
เฮ้ย
ข้างบ้าน กีนมันเร็วเหรอเนี่ย
เรื่องพัดผมไม่ยอมจริงครับผม เป็นไงโปรพี
ก็เมื่อกี้ลองอันเนี้ย
สองหลุมแล้วเป็นไงบ้าง
มันไกลขึ้นนะ
อ้าวเนี่ยเห็นไหมเหมือนผมเลย
มันรู้สึกว่าลูกมันพุ่งออกไปเร็วขึ้น
รู้สึกมัน พี่เขาบอกมีความ forgive เพิ่มขึ้นด้วย
แล้วก็
มันเหมือนกับมันเน้นให้แบบเหมือนตีปุ๊บแล้ว spin axis น้อยลง
ใช่แล้วบอลมันค่อนข้างนิ่ง
อืม
นิ่งในระดับหนึ่งเลย ผมเคยใช้ตัวปีเก่าปี2018 2019
ไม่ยืนคุยกับกูต้องเก๊กด้วยวะ แซวแซว
2018 2019มันผมรู้สึกว่ามันอยากกระด้างหน่อยอันนี้มันนิ่มนิ่ม
อืม เอ้ยงั้นหลุมต่อไปลอง X เลยไหม 1X
ล่างเราได้
ลองดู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 
ลองดูลองดู เป็นไง
ไม่ชนก็เบอร์ดี้ได้
สองหลุม
ก็สอง
เลย
Pro V1
หลุมสำหรับ Pro V1
2025
สำหรับผมนะ
อืม
มันไกล
อ่า
แล้วก็ ทิศทางผมอะเสถียรขึ้น เพราะว่าเมื่อกี้ตีมากับโปรแทนเนี่ยลูกมาอยู่ข้างกันห่างกันประมาณหลาหนึ่ง
เห็นไหมบอกว่าทุกคนจะบอกว่า 3-4 คนบอกเนี่ย จะได้ระยะเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่
แล้วเข้าบอลดีๆ อย่างเหล็กนี้ก็นุ่มมือมาก
ใช่ครับ
นะ
สำหรับ Pro V1
นี่ฮะ เมื่อกี้ลองพัตต์มาสองหลุมแล้วก็รู้สึกว่า มันโอเคเหมือนกันนะฮะ เขาเรียกคอนเซปต์เขาคืออะไรนะฮะ
Number one ball in golf
number one ดีจริง ดีจริง สำหรับ Pro V1 นะครับ เดี๋ยวหลุมต่อไปผมจะลองใช้ Pro V1x ละ ตอนนี้เป็น Pro V1x แล้วนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าปลั๊กเปล่า
เออมันเทส
เพราะว่ามันขอบ
มันไม่ได้ข้ามไปไกล
พัก
เอ๊ะทำไม Pro V1x มันรู้สึกดีครับผม แดงดำครับวันนี้
ดำครับผม
อ้าวทำไมไม่แดงสักทีครับ
ชอบแดงแดงไปแล้วไม่ชอบ
อ๋อแดงไปแล้วเป็นไง feeling เป็นไง
มันไกลอะครับ แล้วผมคุมบอลไม่ค่อยอยู่ ชอบเล่นแบบบอลที่คุม short game ได้ดีกว่า
อ๋อ นั่นคือข้อเสียสำหรับคุณ
ใช่
โอเค โอเค
ชอบดำมากกว่า
แต่ยังไม่ได้ลอง
แดงลองแล้ว
ไออีกตัวหนึ่ง
ผมมีแค่2กล่อง
อ้าวเหรอครับอ๋อโอเค โอเค
น้อย
นี้ดำแดงครับผม
พา3นะครับใช้
ครับผม
Pro V1 สีดำครับ เหตุผลเพราะว่าต้องการทิศทางให้มันตรงขึ้นเพราะเวลาเราตีเต็มช็อตเนี่ยมันจะ spin ต่ำและได้ระยะ
โอเค
ส่วนเรื่อง flight ก็จะต่ำกว่า Pro V1x นิดนึงครับ
โอเค
feeling นุ่มมากต้องลองกันครับ
ครับผม ครับ
ดำครับ
โอ้โห ทะลุ
โอ้โหข้างกันเลยครับ
เก่งมากครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วู้ อันนี้ลูกดำอะครับ Pro V1 นะฮะ เอามาเหมือนกันมาเหมือนกันตกจ้า ใช่ใช่มันดัน ไอ้
ตายไป
<laughs> แต่ผมลองมานี่ผมชอบ Pro V1X นะครับ
ครับเดี๋ยว รอบแรกเนี่ยผมตี Pro V1 เดี๋ยวรอบหลังผมว่าจะลอง Pro V1x ดูครับ เพราะว่ากรีนรู้สึกว่ามันแข็งตกไม่อยู่
ครับเรื่องนี้พี่ชัดเจนเลยพี่อย่างเมื่อกี้ที่มัน on แล้วมันตกก็หยุดเลย
ครับ พอมาอาจจะมาผมใช้วันอาจจะ 1-2 อะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องการเข้าหาธงหยุด
ครับ
ลองเปลี่ยนมาเป็น X ดูครับ
แล้วระยะมันก็ดี ความรู้สึกผมรู้สึกว่าเหมือนระยะมันดีกว่า
ก็บางทีคุณการตีวิถีต่ำใช่ไหมครับ
ครับผม
ด้วย dimple นะครับที่มันลึกแล้วจำนวนน้อยมันทำให้โด่งขึ้นได้
อ๋อ
นี่คือการชดเชยของเราอะครับ
โอ้ ตามคอนเซ็ปต์เขาเลยพี่
เดี๋ยวมาลองดูกันครับ
number one golf ball เลย ดีจริงดีจริง โดนมากฮะ
โคตรสวยเลยโคตรสวยเลย
ถ่ายด้วยครับ
ถ่ายครับผม
เป็น Pro V1X ครับผม รู้สึกชอบป่ะ พี่บีตอนนี้เป็น Pro V1
ลูกแตกแล้วโปรบี ขอบคุณครับ
สรุปการทดลองใช้หน่อยมานี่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  ชอบอะไร
ก็ เมื่อกี้เราลองไปทั้ง Pro V1 และ Pro V1X
2025
2025 เป็นลูกปีใหม่เลย เป็นล่าสุด ถ้าส่วนตัวผมชอบ Pro V1X ใช่เพราะ
เหมือนเดิม
ใช่ใช่ ผมชอบเวลา approach ขึ้นกรีนอ่ะ ใช่ครับมันอยู่ ครับ
แล้ว feeling ต่างไหมจากใช้
feeling ต่าง
X เดิม
X กับ V1 ธรรมดาเนี่ย ผมรู้สึกว่า Pro V1X สำหรับผมนะ ผมเข้าบอลแบบมันแน่นกว่า Impact มันแน่นกว่า
แล้วถ้ากับรุ่นเดิมอ่ะ
ถ้ากับรุ่นเดิมผมว่ามันแน่นขึ้นนะ
ผมใช้ 2 ตัวละ
อืม
ผมชอบ
ยังไง
Pro V1 ดำมากกว่า
Pro V1 ธรรมดา
ใช่ Pro VX ผมว่ามองว่าสำหรับผมอ่ะมันพุ่งไกลกว่า แล้วผมคุมบอลยากกว่า
ก็เป็นข้อแตกต่าง
ใช่ Pro V ดำของปีเนี้ยปีล่าสุดเนี่ยผมว่ามันให้บอล speed ที่มันเยอะกว่าทุกๆปีคุมบอลง่ายกว่าด้วย
นั่นแหละ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการผลิตการเพิ่มเติมอะไรของเขาเข้าไป
ใช่
แต่ส่วนตัวผมเนี่ยชัดเจน ตอนแรกผมชอบตี Pro V1 ธรรมดา แต่ตอนเนี้ยลองตัว Pro V1X แล้วรู้สึกชอบมากกว่า น่าจะเหมาะกับเรา ในปีนี้ก็คิดว่าจะเริ่มต้นใช้ Pro V1X ตลอดแล้วนะครับ
แต่ว่าเอาจริงๆนะ Pro V1 เนี่ยผมใช้เนี่ยผมตกบนกรีนแต่ไปอยู่หลังกรีนตลอด ไม่ค่อยอยู่
ต้องลองต้องลองต้องลองให้เยอะๆเนาะเขาส่งลูกมาให้ขอบคุณtitleistด้วยนะครับ
เท้าต้องตีพัดเข้านะ
เข้าไหนครับ
เอาไม่รู้เข้าไหนแล้วเข้าป่าแล้วเข้ากรีนดูแล้วนะ
โอ้โห เฮ้ยโห เฟดเข้าธงครับผม
โอ้
อยากได้อย่างเงี้ย ต้องเปลี่ยน ผมต้องเปลี่ยนไม้ก่อนใช่ไหม
โอ้โห
ผมว่าหญ้าก็เยอะอยู่นะครับทำไมตกทรายครับ อ๋อครับครับครับ 3 ออนแล้วครับ
ขวางลายอีก ไอ้เหี้ยไอ้บอม
ครับ
ปกติการก็ชอบ Pro V1 ธรรมดาพี่
ใช่ครับ
ตอนเนี้ยพอเป็น25เนี่ยการชอบ Pro V1x
ใช่ครับ เพราะว่าช่วงนี้มันกรีนมันแข็งครับ
อ่า
ผมต้องการหยุดที่กรีนมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเราทิศทางเราโอเคอยู่แล้ว ไม่ว่าจะ long drive short long game หรือ approach อย่างเงี้ยทิศทางเราได้
อ่า
เราต้องการแค่ spin ให้มันมากขึ้น
อ่า
ก็เลยใช้ Pro V1x ครับคุณการ
ตอบโจทย์ผมเหมือนกันครับ
ครับ เฮ้ย มาเว้ย มันมาเว้ย
ครับ
เมื่อกี้ตีอันนี้อะครับ
ใช่ครับแน่นอน
โอ้กลับหัวครับผม
อ๋อเหรอครับโอเคครับนี่
เอ้ย แมวกูนะบอม
โอ้โห พัตเตอร์
มาพอดีลมมาพอดีโทษที
เหี้ยพัตเตอร์ นี่ไงเออนี่เอล
อืมโอ้โหเอว
เอาแล้ว เออนั่นก็หมูแม่งมีเขี้ยวด้วย เฮ้ย จิตใจคุณทำด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งเฟี้ยวว่ะ
เบา เบาเบา
น้ำไปแดก
ไม่มีไม่ถึง
นะครับ 2025 บวก GT3 หลบ10
ก้านทัวร์ AD น้ำหนัก5
50S ครับ ความเร็วไม่เยอะมาก 98
อื
Come on
ม
Come on โอ้โห
โอ้ย
อ่อนแล้วพี่
อันนี้แค่แบบปล่อยเบาๆนะครับ
นี่คือเสียง GT3 นะฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณโปรบีและโปรแทนมากนะครับผม
ครับ ครับคุณจาน
คือวันนี้ได้ความรู้เรื่องลูกกอล์ฟในปี 2025 นะครับ product ใหม่ คือตัวผมเองใช้ Pro V1 อยู่แล้ว
อ่า
แต่วันนี้พอได้ลองปุ๊บสำหรับตัวการนะ อันนั้นยังไม่ฟรีนะ ก็ เปลี่ยนมาใช้ Pro V1X แน่นอน
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับวิธีการเล่นของการมาก
ครับเป็นยังไงครับแต่ละช็อตของ
ครับผม
Pro V1X
ก็รู้สึกอย่างที่พี่บอกคือมันทำให้แต่ละช็อตของเราง่ายขึ้น
อ่าครับ
เวลาตกบนกรีนอาจจะมีการแบบว่าไม่ได้ไหลไปเยอะมากอย่างพวก Pro V1 เลย
ครับ ครับก็อาจจะชดเชยตรงข้างกรีนให้
อย่างที่พี่บอก ใช่
spin มันสูงขึ้น
ไม่น่าเชื่อ
เพราะ X มันตอบโจทย์อย่างนั้นเลย
ใช่ ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ไม้อย่างเดียวที่ช่วยคนนะ
ใช่อุปกรณ์อุปกรณ์ก็มีลูกกอล์ฟด้วยต้องมี
ลูกกอล์ฟก็ช่วยนะ สุดยอด
fitting ลูกกอล์ฟอีก
แล้วเป็นไงอย่างของพี่เป็นไงบ้าง
อย่างของผมเหรอเมื่อก่อนผมเคยใช้ Pro V ดำแต่ทีนี้
ครับ
ผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนอะลูกมันหนักมันจะหนักหนักแปลกๆแต่ว่าตอนเนี้ยคือมาได้ลองของปีล่าสุดเนี่ย
อื ม ครับ
Pro V ดำกับ Pro V X วันนี้ผมยังไงผมก็ชอบ Pro V ดำเหมือนเดิมแต่ว่า
ครับ ครับ
อืม
บอลมันพุ่งเร็วขึ้นแล้วบอลรู้สึกว่ามันคุมได้ง่ายขึ้นเล่นเล่นอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันได้ระยะขึ้นทั้งสองลูกเลยนะ
ใช่ใช่สองลูกเลย
ตอนนี้ผมแชร์นิดนึงนะครับลูกกอล์ฟเนี่ยจะไม่มีอันไหนหนักกว่ากันเพราะมันผิดกฎแต่นี้ความแข็งเนี่ยเกิดจากแกนด้านในอย่าง Competition X อาจจะอยู่ที่105
ครับผม อ่า อ่า อืม
อาจจะ
Pro V1 95 อาจจะนิ่มกว่า
อ่า
บางคนชอบ feeling ที่นุ่ม
อ่า
แล้วบางทีต้องการไฟที่มันต่ำลง
อือฮึ
Pro V1 ก็อาจจะตอบโจทย์กับ Pro V ได้
อ่า เหมือนเขาบอกว่าเขา control ได้ง่ายกว่าด้วยอ่า
ใช่ครับเพราะบางทีเราตี long game กับ approach เข้าหากรีน
อืม
บางคนอาจจะมี fade นิดๆหรือ
อ่า
draw หน่อยๆ
อืม
ด้วยวัน spin ต่ำมันจะทำให้ตรงขึ้น
คนนี้เขาชอบตกแต่ง
เหรอครับ
ใช่เขาชอบ
แต่งงานใหม่หรือตกแต่งอะไรครับ
มีหรือยังคน
ครับโสดเลยหาไม่ได้เลยครับ
เอาละครับโอ้อยู่กับคุณการนี่น่าจะ
เนี่ย
แซว
นี่อยู่ในคลิปนะครับ
แซว
ครับผมพอมาตีกับพี่สองโปรนี่ก็มีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยอยากเปลี่ยนหัวไม้ใหม่มากเลยครับผม
ต้องโดนครับ
คลิปหน้านี่เราอาจจะไปลอง fitting ดูได้นะครับ
ครับ
ครับงั้นขอบคุณโปรท่านกับโปรบีมากนะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ที่เป็น
สนุกมากเลยครับ
ที่เขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนลูกกอล์ฟมาให้เราทดลองในวันนี้นะครับผม
วันนี้และทั้ง Pro V1 และ Pro V1x ด้วย
ใช่
ทั้งโปรพีแล้วก็พี่การได้ลองทั้งคู่เลย
มีน้องบอม
ใช่บอมอีกคนหนึ่งซึ่งติดภารกิจ
วันนี้
ไปละ
กินแข่งด้วยได้ลอง
แข็งมากแต่ว่า
แข่งด้วย
บอลอยู่กดอยู่
บอล
เลย
กดอยู่เลย
ชอบเลยแล้วก็บอกแกดดี้บอกพี่ไม่ต้องหยิบลูกดำมาแล้วเดี๋ยว test ลูกแดงตลอด
คืออย่างผมไม่เคยตี X นะไม่ใช่ไม่เคยนะพอรุ่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่าที่นี่กรีนแข็งเราก็ลอง X ดู ปรากฏว่าเวลา approach เนี่ยมัน spin มันเยอะขึ้น มันหยุดได้ง่าย แล้วเล่นลูกข้างกรีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
หยุดได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็
สุดยอดเลย
แล้วแต่เกม
น่าจะส่วนตัวที่ผมมาตี spin เยอะอยู่แล้วผมเลยไม่ชอบ X เพราะว่าบางทีมันโยนไปแล้วมันตกแล้วมันหยุดเลยอะไรเงี้ยมันเลยทำเกมได้
ครับ
มันไม่ใช่สไตล์ผมมากกว่า
ใช่มันอยู่ที่สไตล์นะ
อยู่ที่สไตล์ด้วย
ก็ต้องขอบคุณ Titleist Thailand นะครับ แล้วก็ขอบคุณ
ยินดีครับ
ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจลูกกอล์ฟทั้งสองรุ่นนะครับ Pro V1 และ Pro V1x
2025
2025 นะครับ ตอนนี้ที่ Future Golf สนามกอล์ฟเกียรติธาดานะครับ มีวางขายแล้วนะฮะ ลองเข้าไปดูกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ตีปลิ้นครับผม
เจอกันครับเน็ตตีปลิ้นครับผม